รถอีโคคาร์สี่สูบตัวตึงเรื่องประหยัดน้ำมัน สวัสดีค่ะ เซลล์น้องไอ ดับเบิลยู ยุทธคาสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับรถสวยเทพปราดเปรียวนะคะ เน้นแรงแบบประหยัดนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุด สอง จี นะคะ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบสี่จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องไอเนี่ยจะพามาชมนะคะ ว่าทั้งภายในภายนอกของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้ากระจังของเขาก็จะเป็นกระจังเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้โครเมียมนั่นเองค่ะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กลมโตสวยใสไม่มีรอยเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่ล่างค่ะ ในส่วนของล้อนะคะจะเป็นแม็กแท้เดิมโรงงานนะคะ ขัดปัดใหม่ทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เราจะเสริมหล่อด้วยสติกเกอร์ ที อาร์ ดี นะคะ ลูกค้าคะในส่วนของกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ มีไฟเลี้ยวติดตั้งอยู่ตรงมุมกระจกด้วยนะคะ เบ้ามือจับกับมือจับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมเปิดปิดประตูแบบ smart keyless นั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามน้องไอมาชมในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ด้านบนก็จะจะมีเป็นสปอยเลอร์ด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคิ้วแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ เพิ่มความสวยหรูให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนดวงโตๆแบบนี้เลยนะคะ ดวงโตๆใสๆไม่มีคราบเหลืองหรือว่ารอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดเลยนะคะ เดี๋ยวน้องอายเนี่ยให้ดูในส่วนของด้านในกันต่อเลยนะคะ สำหรับคันนี้เนี่ยห้องเก็บสัมภาระด้านหลังถือว่ากว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถพับแยกได้นะคะ หกสิบ สี่สิบ นั่นเอง ด้านล่างก็จะมีเป็นส่วนของล้อสเปร์พร้อมแม่แรงให้ใช้งานกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของด้านในค่ะ สำหรับภายในนะคะ กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้าทั้ง สี่ บานนะคะ ปรับออโต้ฝั่งคนขับนั่นเองนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในแบบคร่าวๆแบบครอบคลุมก่อนเลยนะคะ ว่าของเขาเนี่ยมาในรูปแบบของสีดำนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่าย ๆนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าระบายความร้อนได้ดีนะคะ เย็บด้วยตะเข็บสีส้มนะคะ เพิ่มความสวยงามในส่วนของด้านหน้านะคะ เป็นปุ่ม push start นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังแบบนี้เลยนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้นะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นค่ะ ก็สามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้นะคะ เล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ค่ะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะสำหรับภายในเนี่ยสะอาดสะอ้านเลยนะคะ กว้างขวางกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถแบบสวยเท่ปราดเปรียวนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะน้องไอแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุด สอง จี นะคะ ปี สองพันสิบสี่จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาเจ้าตัวเนี่ยก็เบามากๆเลยนะคะ เมื่อเทียบกับทั้งภายในภายนอกความสวยงามเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้ ก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะประวัติดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ หากใครสนใจก็ติดต่อสอบถามน้องไอายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะคะ ทักมาปรึกษากันได้ โทรมาปรึกษากันได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ หากใครสนใจก็รีบติดต่อน้องไอายมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องไอายก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้านะคะ เป็นคันไหนรอติดตามชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ